คือมันดีใจแบบว่า มันดีใจแบบ ยังไงไม่รู้อะ ดดีใจแบบตะขิดตะขวงดีใจแบบว่า ไม่เต็มที่ คือมันแบบ จะว่าดีใจก็ไม่ดีใจนะ แต่แบบเออก็ยังดี อย่างน้อยๆมันก็ ชนะบ้างชนะเป็นแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อคืนนะครับ พลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเยือน บ้านของเบิร์นลี่ทีมรองบ๊วยของพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็กลับออกมา พร้อมกับชัยชนะแบบหวุดหวิดเลยสกอร์ หนึ่งศูนย์ เหมือนกับที่ผม ทำนายเอาไว้เมื่อวานเนี่ยนะว่าเต็มกลืนชนะเต็มกลืนแค่ประตูเดียวเท่านั้นไม่ต้องไปคิดเลยว่าจะเล่นแบบสวยๆยิงแบบขาดขาดชนะแบบมีสไตล์อะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องไปคิดเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่า แมนยูชุดนี้นะฮะจากการคุมทีมของเอริกเทนฮากด้วยฟอร์มการเล่น ด้วยสภาพทีมที่ไม่ค่อยจะสมประกอบด้วยสภาพจิตใจที่แบบว่า เออยังไงก็ไม่รู้อะสภาพจิตใจคือมึงไม่มีวิญญาณนักสู้ มันก็ได้แค่นี้แหละผมคงไม่คิดหรอกว่าโหเฮ้ยมึงเล่นมาแพ้มาสามนัดรวด โดนไปสิบประตูจากสามนัดล่าสุดแล้วอยู่ดีๆเนี่ยอยู่ดีๆผีจะเข้า แล้วโชว์ฟอร์มแบบเหนือดุจเทวดาเล่นกัน นะเล่นกันเป็นระบบมากด้วยทีมเวิร์ก นะครับแล้วก็เอาชนะคู่แข่งแบบขาดลอย ไม่คิดอยู่แล้ว นะสุดท้ายก็ ชนะแบบกระจุ๋มกระจิ๋มแบบใจหายใจคว่ำแบบหืดขึ้นคอแบบ เขาเรียกอะไรเดียแบบหน้าละเหี่ยใจแบบอึดอัดกระสับกระส่าย ดูไปแล้วก็ความรู้สึกเหมือนที่ผมเคยพูดเป็นประจำอ่ะ แม่งเหมือนถูกกางเกงในเข้าตูดไอ้สัตว์นะครับ เมื่อคืนนี้แข่งดึกด้วยนะฮะ นะแข่งดึกด้วยสามทุ่มมีแม่งไม่เตะห้าทุ่มครึ่งไม่เตะ วันเสาร์แทนที่จะได้นอนเร็ว เตะแม่งตีสองตีหนึ่งรายชื่อผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงออกมานะผมดูแล้วโอ้โห แม่ง ยอมรับตรงๆเลยตาแทบถลนออกนอกเบ้าไอ้สัตว์ ลิซันโดมาติเนสอยู่ดีๆก็หายไปซะอย่างนั้นนะตัวการบาดเจ็บรักมาตัวไปแล้ว นะกลายเป็น จอห์นนี่อีแวนนะครับคู่กับวิกตอร์ลินเดเลิฟโอ้โหลองนึกดูดิ วิกตอร์ลินเดเลิฟนี่แม่งก็ไว้ใจไม่ค่อยได้ ไอ้จอนนี่แม่งก็พ้นสุดจุดสุดยอดมาแล้วขนาดมันรุ่งเรืองอยู่กับแมนยูมันยังกระเปิบกับป๊าบ <laughs> มันดูแล้วมันไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่ทางขวาเป็นดาโลทางซ้ายเป็นเลกิลอน ตรงกลาง โอ้โหเห็นชื่อของสกอตแม็กโทมิเน่อืมนะเล่นทีมชาติเก่งเหลือเกิน มาอยู่กับแมนยู แม่งเล่นแบบ ไร้ราคาเล่นแบบ มึงลงไปทำเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกละไอ้เหี้ยมีแม็กโทมิเน่ มีมีจอห์นนี่อีแวนส์นะครับเท่านั้นไม่พอ มีฮันนิบาลเบบรีอ่ะโอเคดาวรุ่งหัวฟู ให้โอกาสดูพิสูจน์ตัวเองดูเพราะคราวที่แล้วเนี่ย เกมกับไบรตันนะครับเอาตรงๆก็ยิงสวย นะครับยิงได้ดุเด็ดเผ็ดมันดีอ่ะลองให้โอกาสดู เห็นสิบเอ็ดตัวจริงแล้วเนี่ยเอาตรงๆไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่ นะครับแล้วพอลงไปเล่น พอลงไปเล่นตอนแรกเนี่ยผังการเล่นก็ขึ้นมานะฮะระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับใช้กองหน้าเป็นแรดฟอร์ดคู่กับลาสมุทฮอยลุน นะครับ แต่พอลงไปในสนามเห็นตำแหน่งในสนามเนี่ยตั้งแต่นาทีแรกไม่ใช่นะก็เล่นก็เล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนี่แหละคือเอาสกอตแม็กโทมิเน่กับ กาเซมิโร่เนี่ยเป็นตัวรับคู่กันนะขยับขึ้นไปหน้าต่ำ ก็เป็นฮันนิมาลเบบรี แล้วก็เอาบรูโน่แฟร์นันเนี่ย โยกออกไปเยื้องออกไปทางขวานะนี่คือนี่คือ สูตรการจัดตัวของเอริกเทนฮาก เปิดเกมก็ด้วยความคึกคัก เหมือนทุกแมตช์อะฮะแมนยูก็จะเริ่มเริ่มต้นได้แบบคึกคักแบบเอ้ยยังมีพลังอยู่ แรงยังเยอะอยู่เหมือนบอล วี ไอ พี อ่ะช่วงแรกๆบอลคนแก่ช่วงแรกๆมันยังไม่ได้หมดแรงไงมันก็วิ่งกันเยอะหน่อย เล่นไปเล่นมาก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงเรื่อยๆอ่อนระหยโรยแรงลงเรื่อยๆเมื่อวานแมนยูเหมือนกันช่วงแรกๆเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเว้ยเอาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยมีมีบีบเว้ยเฮ้ยมีบีบมีเพลสมีแย่งบอลได้มีบุกเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย พอเล่นไปเล่นมาก็กลายเป็น เจ้าบ้านนะฮะที่ เขาอยู่อันดับรองบ๊วย แต่เขาครองบอลเล่น เป็นทีมเวิร์กมีระบบนะฮะ เบอร์ลี่เล่นเป็นระบบนะฮะทีมของ แวนซองกองบานีก็พูดง่ายว่าเขาก็เจริญรอยตาม ลูกพี่เขาอย่าง เป๊ปกวาร์ดิโอล่าคือสายเดียวกันนะสายบอลบอลแบบบอลครอบครองนะเคาะกันตามช่อง เล่นด้วยทีมเวิร์กทำชิ่ง one touch two touch ที่อะไรก็ว่ากันไป แมนยูก็เหมือนเดิมนะฮะเบรกเกมเขาไม่อยู่ <laughs> กาเซมิโร่ก็ เหมือนเหมือนสิบล้อกลับตัวนะเหมือนอึดอาดยืดยาดอ่าก็เบรกไม่อยู่โดนเขาทะลุมาง่ายๆสกอตแม็กโทมิเน่ก็ต้องใช้คำว่า นะอันนี้ก็ต้องพูดแบบสุภาพสุภาพจริงๆไม่อยากจะพูดหยาบ กลัว นะเด็กดูเยอะเยาวชนของชาติเยาวรุ่นดูเยอะ ไม่อยากพูดคำหยาบนะครับแต่ ขอยกเว้นกับสกอตต์แม็กโทมิเน่แล้วกันนะฮะยังหนุ่มยังแน่นร่างกายบึกบึนแข็งแกร่ง มึงลงไปทำเหี้ยอะไรสัตว์นะ สกัดบอลก็ไม่ได้ นะ นอกจากฟาวล์ จะหยุดเกมคู่แข่งในแดนกลาง คือมึงต้องทำฟาวล์ มึงสกัดไม่เป็น นะฮะดักบอลไม่ได้สกัดไม่ได้แย่งบอลคู่แข่งไม่ได้นอกจากทำฟาวล์ จ่ายบอลได้ไหมก็ ไม่ดี เติมขึ้นไปยิงเติมขึ้นไปเสริมเกมรุกดีไหมก็งั้นงั้นเกมรับช่วยเหี้ยอะไรไม่ได้เลย แม่งเหมือนเล่นสิบตัวสกอตต์แม็กโทมิเน่แม่งลงไปทำเหี้ยอะไรไม่รู้ นะเพราะฉะนั้น เบอร์ลี่เขาก็ดุดทะลุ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 มา แมนยูก็ตั้งรับไป เห็นแล้วเอาตรงๆนะ มันน่าอนาจใจอ่ะ ใครจะบอกเฮ้ยพี่ต้องลืมแล้วคำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคำว่าแชมป์ลีกสูงสุดมากที่สุดในอังกฤษ นะคำว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกสิบสามสมัยแชมป์ลีกสูงสุดยี่สิบสมัยทริปเปิลแชมป์ทีมแรกพี่ต้องลืมให้หมด ลืมเหี้ยอะไรสัตว์จะลืมได้ยังไงเนี่ยมันต่อให้มันตกต่ำแต่มันก็ยังเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันก็ยังมีปีศาจถือสามง่ามอยู่บนหน้าอกไอ้เหี้ยมันจะให้เล่นแบบ เป็นทีมไร้ราคาไอ้สัตว์เจอเบอร์ลี่ ไอ้เหี้ยเขาเขาแพ้มา คาบ้านเนี่ยเขาแพ้มาสามนัดรวด ปล่อยให้เขาครองบอลบุกสนุกสนานเพลิดเพลิน นี่ดีนะฮะคือคุณภาพเขาอะ ต่ำ เขาเป็นทีมที่ไม่ไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไรเพราะฉะนั้นเขาได้แต่ครองบอลเขาหาจังหวะยิงไม่ค่อยได้ โอนาน่าบอกสบายตัว นะครับกองหลังอย่างจอห์นนี่อีแวนบอกเล่นสบาย วิกตอร์ลินเดเลฟบอกโอ้โห ขนมกรุบหวานเจี๊ยบ คือมันไม่ได้ถูกคุกคามอะไรเขาได้แต่ครองบอลแต่เกมรุกเขาไม่มีประสิทธิภาพไม่ได้น่ากลัวไม่ได้มีอันตรายใดๆนะครับแมนยู ก็อาศัยการเล่นแบบต่างคนต่างเล่น แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปหน้างาน นะแก้ไปทีละช็อตทีละช็อต แรชฟอร์ดได้บอลก็ค่อยมาคิดจะทำยังไงบรูโน่แฟร์นันด์ได้บอลก็ค่อยมาคิดจะทำยังไง นะฮะเห็นไหมแล้วประตูชัยเนี่ย มันไม่ได้มาจากการเข้าทำที่เป็นรูปแบบที่เป็นระบบที่มีทีมเวิร์กมันก็มาจากอ่ะได้บอลตรงกลางจอห์นนี่อีแวนวางยาวไอ้บรูโน่ สอดตัวขึ้นไปตะบันวอลเล่อย่างสวยสุดท้าย แม่งก็ขึ้นอยู่กับบรูโน่แฟร์นันด์นี่แหละนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถเฉพาะตัวของบรูโน่แฟร์นันด์อย่างที่ผมบอกเป็นประจำถ้าวันไหนมันเล่นดีวันไหนมันยิงได้ มันเข้าฝักมันยิงเข้าฝักเห็นไหม มันยิงอีกอ่ะมันอาจจะไม่เข้าอ่ะ แมนยูก็จะได้ประโยชน์ก็อาจจะได้ผลการแข่งขันที่ดี ส่วนแรชฟอร์ดได้บอลก็เหมือนเดิมดุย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 งุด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  มุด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 กระชากกระชากกระชากติดไอ้สัตว์ สุดท้าย ครองบอลน้อยกว่าเล่นเกมรับเหมือนเหมือนออกไปยันเสมอ แล้วไปพลิกล็อกชนะเจ้าบ้านหนึ่งประตูต่อศูนย์ดีใจชิบหายเลยเฮีย